สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ก็มากันแปลกเลยนะมากันตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับก็สวัสดีตอนเช้าทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับใครไปใส่บาตรก็อย่าลืมอธิษฐานแต่สิ่งดีๆกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพักเบรกทีมชาตินะนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลก็มีการเดินทางไปเตะทีมชาติกัน หลายต่อหลายคนนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ข่าวของลิเวอร์พูลเนี่ยในตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาพอสมควรนะแต่ยังไงผมก็พยายามหาข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันเหมือนเดิมนะครับ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย นิดหนึ่งก็แล้วกันนะขอบคุณมากๆแล้วถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่บทวิเคราะห์ของวอร์จิล ฟันไดกันก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเพราะล่าสุดฟันไดได้ออกมาแสดงความมั่นอกมั่นใจนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยในตอนนี้เจ๋งพอนะครับที่จะแย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ก็ในตอนนี้นะครับอย่างที่รู้กันนะแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็อยู่ที่อันดับ 1 แล้วก็อันดับ 2 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยซิตี้เนี่ยนำอยู่1แต้มนะครับ ส่วนที่3เนี่ยจะเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะที่ 4 ก็คือน้องไก่ท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวนะครับ ทีนี้ เรามาฟังบทวิเคราะห์ของวอร์จิล ฟานไดค์กันหน่อยดีกว่าว่าเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่มีหลายๆคนเนี่ยยกให้สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นทีมอีกหนึ่งทีมที่จะลุ้นแย่งแชมป์แบบเต็มตัวกับซิตี้ วอร์จิล ฟานไดค์นะครับก็ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรประมาณว่า ในตอนนี้เนี่ยสโมสรลิเวอร์พูลผมคิดว่ามีประสิทธิภาพมากเพียงพอที่จะลุ้นท้าชิงแชมป์กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะ ผมเนี่ยหวังไว้ว่ามันจะเป็นแบบนั้น โดยรวมในซีซั่นนี้เราทำผลงานได้ดีแต่มันก็ยังไม่จบเราจะตัดสินอะไรกันตอนนี้ไม่ได้ ในเดือนพฤศจิกายนและหลังจากนี้อาจจะมีการพลิกผันมากมายเราทุกคนเนี่ยรู้เรื่องนี้กันเป็นอย่างดี ผมดูในห้องแต่งตัวและผมก็รู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยคือทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี แต่เรายังคงมีคุณภาพถ้าคุณดีพอคุณก็ไม่แก่เกินไป แต่เราต้องมาดูกันอีกทีเราต้องการโชคนิดหน่อยและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องไม่บาดเจ็บ ฟานไดค์ก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับกับการลุ้นแย่งแชมป์แบบเต็มตัวกับทางสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเพราะหลังจากที่ทางรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย จะโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับทางลิเวอร์พูลก็จะต้องพบกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ พอดิบพอดีเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโชคชะตาหรืออะไรก็ตามนะมาเจอกันในตอนที่ทั้งสองทีมเนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีทั้งคู่เลยนะครับลิเวอร์พูลก็กำลังมีฟอร์มที่ร้อนแรงมากๆส่วนแมนซิตี้เนี่ยก็รักษามาตรฐานของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับโปรแกรมที่กำลังจะกลับมา comeback เตะกันในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะกลับมาเตะกันในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนะครับเวลาประเทศไทยก็ 1 ทุ่มครึ่งนะครับยังไงแฟนบอลของทั้งสองสโมสรก็ห้ามพลาดทุกประการทั้งปวงเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลของลิเวอร์พูลนะ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทางฝั่งแมนซิตี้กันบ้างดีกว่านะครับมันมีการเปิดเผยนะครับว่าซิตี้เนี่ยโชคร้ายนะครับนักเตะตัวหลักอย่างนาธานอาเก้เนี่ย เจ็บซะอย่างนั้นนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะหายทันในเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูลด้วยหรือเปล่านะ ก็สำหรับในปัจจุบันนี้นะครับทางสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็มีการเว้นวรรคให้กับโปรแกรมทีมชาตินะครับก็มีนักเตะหลายๆคนเดินทางไปเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลรวมถึงนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงนักเตะอย่างนาธานอาเก้ซึ่งเป็นนักเตะของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ เพียงแต่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์เอาไว้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับว่านาธานอาเก้เนี่ย จำเป็นจะต้องถอนตัวเป็นการด่วนนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นซึ่งก็ต้องยอมรับว่าข่าวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ข่าวดีของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สักเท่าไหร่นะเพราะในซีซั่นนี้เนี่ยอาเก้ก็ถือเป็นตัวหลักของทีมเหมือนกันนะครับลงสนามไปทั้งสิ้น15 นัด ทำได้2ประตูนะครับแล้วก็ไม่มีการเปิดเผยว่านาธานอาเก้เนี่ยจะหายจากการบาดเจ็บเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงสนามในเกมที่ทางซิตี้จะพบกับลิเวอร์พูลด้วยหรือเปล่านะครับถ้าหากไม่สามารถลงสนามได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับทาง เป๊ป กวาร์ดิโอล่าพอสมควรเลยนะครับแต่ผมก็ค่อนข้างเชื่อนะครับว่าด้วยศักยภาพของซิตี้เนี่ยคงไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับยังไงลิเวอร์พูลก็ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดนะครับถึงจะไม่มีนาธานอาเก้ซูเปอร์สตาร์ของซิตี้เนี่ยมันก็เยอะเต็มทีมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวดีๆกันบ้างดีกว่านะครับมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะว่าหลุยส์ ดิอาซเนี่ยได้เจอกับคุณพ่อของเขาแล้วนะครับก็สำหรับคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีการถูกกลุ่มโจรที่มีชื่อย่อ ELN เนี่ยจับตัวไปตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมนู่นเลยนะครับแล้วก็ไม่สามารถติดต่อใดๆได้ทั้งสิ้นนะและในช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ประเด็นก็คือ เมื่อประมาณสัก2วันที่ผ่านมาเนี่ยสุดท้ายทางรัฐบาลโคลอมเบียก็สามารถช่วยชีวิตมาได้สำเร็จนะครับแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยดี ไม่มีอาการใดๆที่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ตอนที่ถูกปล่อยตัวเนี่ยก็ถูกปล่อยตัวในเมืองที่ประเทศโคลอมเบียเมืองเมืองหนึ่งนะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางหลุยส์ ดิอาซก็ยังคงเล่นฟุตบอลอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยณปัจจุบันนี้ทางหลุยส์ ดิอาซก็ได้เดินทางกลับไปที่ประเทศโคลอมเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันก็มีการเปิดเผยจาก Twitter หรือว่าแอปพลิเคชัน X ของทางรัฐบาลโคลอมเบียนะครับว่าในตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เจอกันแล้วนะแล้วก็มีภาพประทับใจให้เราเห็นด้วยนะครับก็คือทั้งคู่เนี่ยได้เข้ามาโผกอดกันนะครับรวมถึงครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หลานๆของดีอาร์สนะครับก็มากันครบเลยนะ แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะครับโดย สหพันธ์ฟุตบอลโคลอมเบียเนี่ยเขียนแคปชั่นเอาไว้ประมาณว่า นี่คือการพบกันที่น่าตื่นเต้นของลูโซกับมาเน่ดิอาส พ่อของเขาและครอบครัวของเขา เรารักคุณและเราก็เป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็แท็กหลุยส์ดิอาซด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างประทับใจนะครับสุดท้ายหลุยส์ดิอาซก็เจอกับทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเขานะครับยังไงก็ หวังว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกก็แล้วกันนะครับแต่สิ่งที่ผมสงสัยมากๆเลยนะก็คือ ไอ้โจรพวกนี้เนี่ยมันจับตัวของครอบครัวหลุยส์ดิอาซไปทำไมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับไปหาหลายๆสื่อก็ไม่มีการบอกรายละเอียดเอาไว้นะครับแค่บอกเอาไว้ว่าจับไปเฉยๆ แล้วพอถูกตำรวจไล่ล่าตัวเนี่ยทางโจรก็ปล่อย ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของหลุยส์ดิอาซมาแบบดื้อๆแล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ตอนที่มีการจับตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซไปเนี่ย ก็ไม่มีการเรียกเงินแต่อย่างใดด้วยนะครับก็งงเหมือนกันว่าแล้วพวกมึงจะจับไปทำไม ทีนี้เรามาปิดท้ายกับข่าวตลาดนักเตะกับแข้งที่ชื่อว่าไรอันแอนส์ นูริกันหน่อยดีกว่านะครับชื่ออ่านค่อนข้างจะยากนะ ก็มันเป็นการรายงานจากสื่อฝรั่งเศสที่ชื่อว่าเลอเทนสปอตนะครับเขาบอกว่า ในตอนนี้เนี่ยทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดหัวกับแข้งในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยอันดูโรเบิร์ตสัน มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหายจากอาการบาดเจ็บเมื่อไหร่นะครับเพราะว่า เข้ารับการผ่าตัดที่หัวไหล่นะก็ไม่รู้ว่าแผลเนี่ยจะหายเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ใช้บริการของคอสตาชิมิกาแล้วก็ลุคเชมเบอร์สลับกันไปนะครับแต่ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวไม่ดีบ้างนะครับ ไม่ค่อยที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองให้ได้สักเท่าไหร่นะผิดกับทางแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับ ซึ่งสื่ออย่างเลอเทนสปอร์ตเนี่ยเขาอ้างว่ามันเลยทำให้ทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยต้องการที่จะหาแข้งในตำแหน่งนี้เนี่ยเข้ามาเสริมอีกสักหนึ่งคนในตลาดเดือนมกราคมนะครับเพราะไหนๆในตอนนี้เนี่ยก็ลุ้นแชมป์แบบเต็มตัว กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วการเสริมทัพเนี่ยมันก็น่าจะเกิดขึ้นและมันก็น่าจะเป็นตำแหน่งนี้แหละดีที่สุด ซึ่งก็เลยมองไปมองมาเนี่ยไปให้ความสนใจไอ้เจ้าไลอันแอส นูรินะครับแข้งของสโมสรวูฟแฮมตันนะก็ดูจากรูปกันเลยกันละกันนะครับหลายคนอาจจะไม่เห็นหน้าเขานะก็รูปมีเยอะแยะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลิเวอร์พูลแอคโคเนี่ยจะเอารูปที่มันเอาเสื้อปิดหน้ามาลงทำไมนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอารูปที่มันเห็นหน้ามาลงไว้ด้วยก็แล้วกัน แถมนะครับมีการเปิดเผยด้วยว่าในตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็ได้มีการสอดส่องสถานการณ์แล้วก็รวมถึงสอบถามสถานการณ์เบื้องต้นของเจ้าแข้งรายนี้เอาไว้บ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับน่าจะไปจริงจังกันอีกทีเนี่ยก็คือเดือนมกราคมนั่นแหละในตอนที่ตลาดนักเตะเนี่ยมันเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ทางสื่อเขาก็เขียนข่าวไว้สั้นๆประมาณนี้นะไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมว่าราคาเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ผลงานเป็นยังไงไม่มีบอกเอาไว้เลยนะครับยังไงถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาข่าวมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับข่าวอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่ผมเนี่ยตื่นเช้าแล้วก็เล่าข่าวให้กับทุกๆคนฟังกันแบบนี้นะครับยังไงถ้าหากชอบก็อย่าลืมฝากกดปุ่ม ไลค์กันคนเรื่องทีเพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปของผมด้วยกันละกันนะครับวันนี้เนี่ยก็มาพิเศษแบบเช้าตรู่กันเลยนะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะชอบกันนะครับสำหรับข่าวสารที่ผมแปลมาให้กับทุกๆท่านเนี่ยฟังกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมและขอลากันเลยกันละกันนะครับทางนั้นเนี่ยขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับเดินทางปลอดภัยกันทุกคนกันละกันนะครับสำหรับเช้านี้กับเช้าที่สดใสแล้วก็ทุกคนก็คงจะต้องไปทำงานกันนะครับก็อย่าลืมหาข้าวหาปลากินกันด้วยละจ้า